คนที่เกิดวันจันทร์ในช่วง มกรามีนาเมษานี้ดวงชะตาเจ้าชะตาเป็นอะไรที่ดีมาก มีเสน่ห์ในการพูดจาไปตกลงพูดจาเจรจา ก็ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะไปเจรจาเรื่องการงานสมัครงานมีโอกาสได้งานมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนเรื่องตำแหน่ง นะคะ มีโอกาสฝ่าฟันเอาชนะอุปสรรคต่างๆในเรื่องของหน้าที่การงานประสบความสำเร็จนะคะต่อสู้ดิ้นรน งานเก่าๆกิจการใหม่ๆเริ่มกิจการเก่าๆเริ่มฟื้นตัว นะยกเว้นกิจการใหม่นะอย่าพึ่งไม่แนะนำให้ลงทุนใหม่แต่คนหางานใหม่มีโอกาสได้แน่นอน ดวงอุปถัมภ์ก็เข้ามานะ บุตรบริวารลูกหลานก็ดี นะการเงินเนี่ยไม่ต้องตื้อเลย มันจะมาโดยที่คุณไม่คาดคิดบุญเก่าของคุณช่วยหนุนนำอ่ะโชคลาภก็เข้ามาเต็มๆอ่ะ นะคะ คุณจะมีความสุขในเรื่องเงินเงินทองทองบอกได้เลย บุญเก่าคุณเริ่มส่งผลบุญให้คุณละ แบบไม่คาดฝันไม่คาดคิดไม่คิดว่าจะได้ได้ เข้ามาแบบเต็มๆเลยนะเรื่องโชคแล้วก็เรื่องการเงินไปติดต่อธุรกรรมทางด้านการเงินธนาคารหรือว่าการกู้ยืมต่างๆมีโอกาสประสบความสำเร็จแต่ว่าอยู่ที่คุณจะตัดสินใจเอาหรือไม่เอานะเรื่องภาระเรื่องการกู้ยืมเนี่ยเรื่องการติดต่อธุรกรรมทางด้านการเงินเนี่ยเพื่อลงทุนอะไรก็ตามเนี่ย นะคะแต่การเอาไปลงทุนใหม่ยังไม่แนะนำนะคะมีความสุขแน่นอนในเรื่องเงินเงินทองทองแบบไม่ต้องตื้อเลยอะ่ะไม่รู้มามันมาเอง <laughs> นะคะการเงินเนี่ย ที่หมุนเวียนอยู่ก็ดีเนี่ยนะ นะคะ โชคฟุกๆแล้วแต่บุญวาสนาคนนะคะไม่ใช่ว่าจะมีกันทุกคนนะคะ อยู่ที่บุญคนด้วยนะคะ นะ บางคนก็มีมากบางคนก็มีน้อยบางคนก็ไม่มีเลย มันอยู่ที่ว่าคุณสะสมบุญคุณมามากน้อยแค่ไหนเป็นความเชื่อนะคะ นะถ้าใครคิดว่าจะมีโชคอยู่แล้วคุณก็ไปทำบุญทานศีลภาวนานะคะ แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศล ขอให้รับโชคขอให้รับสิ่งดีๆเข้ามานะเป็นความเชื่อทำแล้วสบายใจทำไปเถอะเพราะว่าดวงชะตาของคนที่เกิดวันจันทร์ในเรื่องของโชคเรื่องของเงินนี่เข้ามาเลยนะ อันนี้เป็นความเชื่อสำหรับMAYU799นะ ดวงของคุณเริ่มมาแล้วเรื่องเงินเนี่ย นะคะส่วนความรักค่อนข้างจะมีปัญหาหน่อยแต่คนโสด นะ ก็อาจจะมีคู่หรือมีความสุขเข้ามานะคะแล้วก็พบรักใหม่แน่นอนมีความสุขกับความรักใหม่เกิดขึ้น นะคะ การที่จะมีความรักใหม่เกิดขึ้นคุณต้องดูนะว่าคุณโสดหรือไม่โสดนะถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วคุณอย่าคิด คุณอย่าหาปัญหาให้กับคุณ นะคะคนรักเขาก็ผิดหวังเสียใจมันเป็นปัญหารักสามเศร้านะ สำหรับความรักเนี่ยไปดูเจาะรายละเอียดเรื่องความรักนะทำให้ต่างหากแล้วนะคะ ส่วนสุขภาพคนที่ บางทีก็อาจจะไปปรึกษาพบแพทย์พบหมอนะปรึกษาหารือเรื่องสุขภาพของตัวเอง มันก็ทรงๆนะสำหรับคนที่เป็นอยู่แล้ว นะคนที่ยังไม่เป็นก็ดูแลตัวเองก็ดีขึ้นนะคนที่เป็นไม่มากก็ดีขึ้นแล้วก็ สรุปแล้วก็คือสุขภาพอยู่ในเกณฑ์ที่แข็งแรงอยู่นะคะ แต่ที่แน่ๆนะคนที่เกิด นะ วันจันทร์เนี่ยมีโชคทั้งงานทั้งเงินด้วยงานมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะจะบอกให้ นะคะหางานใหม่ได้ด้วย นะคะผู้อุปถัมภ์ก็ดี นะ ผู้อุปถัมภ์นี่รวยช่วยด้วย ให้การช่วยเหลือด้วย ลืมบอกไปการเดินทางก็ถือว่าดีนะ อาจจะเร่งรีบเร่งอะไรประมาณนี้อาจจะไม่ได้คิดว่าจะได้ไปก็ไปอะไรประมาณนี้ นะคะ ญาติพี่น้องก็ดีลืมบอกนะสำหรับดูสำหรับคลิปยาวอ่ะลืมบอกไป ทำคลิปยาวให้อยู่นะคะใครจะดูคลิปยาวก็ไปดูได้นะคะ นะทำให้อันนี้สำหรับคลิปสั้นๆนะคะ สรุปแล้วอยู่ในเกณฑ์ที่ 80-90% นะคนวันจันทร์เนี่ย ถือว่าโชคดีทั้งด้านหน้าที่การงานทั้งการเงินงานนี่แค่วิตกกังวลนะคุณได้งานใหญ่เข้ามาแต่คุณวิตกกังวลหรือคุณได้ทำงานเนี่ยแต่คุณวิตกกังวลว่าคุณจะทำได้ไหม ต้องมั่นใจนะชาววันจันทร์สัมภาษณ์ก็ผ่านนะคำพูดของคุณดีมากเลยมีเสน่ห์ในคำพูดคำจานะในช่วงนี้เนี่ยนะคะโชคก็เข้ามาเต็มๆบุญเก่านะสนับสนุนหนุนนำ นะหนุนนำคุณละเนี่ยนะ ดีมากๆเลยชาววันจันทร์นะคะ ยกเว้นงานลงทุนกิจการใหม่ๆบอกไว้ก่อนอย่าเพิ่งแล้วความรักอาจจะมีปัญหารักสามเศร้าอยู่แล้วนะคะ ถือว่าดีนะคะโอเคนะคะก็คงประมาณนี้นะคะใครอยากดูคลิปยาวก็ไปดูได้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ